และเพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพชัดๆนะคะว่ามันพุ่งขนาดไหนหม่อมมีข้อมูลเปรียบเทียบให้ดูกันค่ะ เพราะว่าปกติหม่อมจะบินกลับไทยทุกๆ สองถึงสาม ปีนะ เป็นราคาตั๋วเครื่องบินชั้นประหยัดของสายการบินไทยค่ะ เพราะว่ามันบินตรงจากฮีโธรไปกรุงเทพแล้วเราก็ต่อจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนาะเรามาดูราคาตั๋วสำหรับ สาม คนพ่อแม่ลูกกันนะคะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เริ่มต้นของโควิด สิบเก้า เลย การเดินทางหยุดชะงัก ผู้คนไม่กล้าเดินทางทำให้ราคาตั๋วเครื่องบินเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าปกติมาก ราคาตั๋วไปกลับ สาม คนพ่อแม่ลูกตอนนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่น บาทนะคะ หรือก็คือ พันแปดร้อย ถึง สองพันสองร้อย ปอนด์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าจับต้องได้ค่ะเพื่อนๆ ผ่านไปอีก สอง ปี ปี สองพันยี่สิบสอง ช่วงนั้นก็เริ่มมีการคลายล็อกดาวน์แล้วเนาะ แต่ความต้องการเดินทางเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่สายการบินยังไม่สามารถกลับมาให้บริการได้เต็มที่เหมือนเดิมนะคะ ปัญหาจำนวนเครื่องบินแล้วก็บุคลากรก็ยังเป็นปัญหาอยู่ค่ะ ราคาตั๋วก็เลยพุ่งอย่างน่าตกใจ จากการสำรวจจากข้อมูลตั๋วเครื่องบินที่หม่อมจ่ายไปก็พบว่า ตั๋วสำหรับ สาม คนพ่อแม่ลูกตอนนั้นพุ่งไปที่แสนห้าหมื่นบาทเลยนะคะ หรือประมาณ สามพันหกร้อย ปอนด์แล้วก็บางคนอาจจะจ่ายสูงกว่านั้นอีกก็มีเรียกได้ว่าแพงขึ้นเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้ปีนี้ปี สองพันยี่สิบห้า ที่หมอเพิ่งกลับไปเมื่อเดือนก่อนนะคะ แม้ว่าสถานการณ์จะเริ่มกลับสู่สภาวะปกติมากขึ้น แต่ว่าราคาตั๋วก็ยังคงอยู่ในระดับที่สูงอยู่ค่ะ โดยเฉพาะในเส้นทางยอดฮิตอย่างลอนดอน ซึ่งเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวพอดีนะคะ แล้วเราก็ต้องกลับช่วง summer holiday ด้วย เพราะว่ามันเป็นช่วงที่โรงเรียนปิดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนค่าปรับจากทางโรงเรียนใช่ไหมราคามันก็เลยสูงไปอยู่ที่ แสนแปดหมื่น บาทถึง สองแสน บาทนะคะ หรือประมาณ สี่พันสามร้อย ถึง สี่พันแปดร้อย ปอนด์กันเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือที่มาของคำว่าเงินเฟ้อมันพุ่งสูงแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวเลยจริง ๆ แต่ว่าราคาอาหารในอังกฤษก็ยังเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เงินเฟ้อไม่ยอมลงสักทีค่ะ และที่สำคัญเลยนะ ตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกรกฎาคมที่พุ่งขึ้นมาสาเหตุหลักๆมันมาจากค่าตั๋วเครื่องบินที่แพงขึ้นอย่างมโหฬารเลยจ้ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆ ทุกอย่างในโลกเนี้ยมันก็เชื่อมโยงกันเนาะทั้งสงครามในอิสราเอลแล้วก็อิหร่าน หรือว่าการตั้งกำแพงภาษีของสหรัฐ ทั้งหมดเนี้ยมันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของอังกฤษ และก็ถึงพวกเราทุกคนเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ หม่อมก็มีคำถามมาให้เมา <laughs> มาให้เมนในฐานะคนไทยที่อาศัยอยู่ใน ยู เค หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะคะ เงินเฟ้อกระทบกับเพื่อนๆยังไงมากที่สุดคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารที่แพงขึ้นค่าเดินทางที่สูงขึ้น หรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆ ลองคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้ว